ในช่วงเวลานี้ที่ เรา ดูทีวี ดูอินเทอร์เน็ตอ่านหนังสือพิมพ์ และมีแต่ข่าวร้าย วันนี้พระเป็นเจ้ามอบให้ข่าวดีสำหรับเราทุกคน ความตายไม่มี ชัยชนะ ชีวิตในพระเยซูเจ้า เป็นสิ่งที่ มี คุณค่าและเป็นความหมาย สำหรับเราแต่ละคน วันนี้ พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ และด้วยชีวิตของพระองค์เราทุกคนได้มีโอกาสดำเนินชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นผู้นำเป็นผู้ที่รักเรา เป็นผู้ที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามีความหมาย พระวาจาของพระเป็นเจ้า พูดถึงเครื่องหมายแห่งการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าแบบชัดเจน อันดับแรก พระคูหาของพระเยซูเจ้าว่างเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่พระวรสารทั้งสี่เล่ม เล่าให้ฟังทุกครั้งที่ ผู้นิพนธ์พระวรสารแบ่งปันเกี่ยวกับเหตุการณ์แห่งการกลับคืนพระชนมชีพ เครื่องหมายแรกก็คือพระคูหาว่างเปล่า พระเยซูเจ้าไม่ได้อยู่ที่นู่น บรรดาศิษย์ บรรดาสตรีมารีชาวมักดาลา ไปแสวงหาพระศพของพระเยซูเจ้า แต่สิ่งที่สำคัญก็คือพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นู่น พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ พอคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ ยากสำหรับบรรดาศิษย์ที่ ต้องเห็นพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ ต้องเห็นพระเยซูเจ้ารับทรมาน ซึ่งความทุกข์ในช่วงเวลานั้น ทำให้ บรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้า เหมือนตาบอด มองไม่เห็นเครื่องหมายแห่ง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ แต่พอดีการไปหา องค์พระเยซูเจ้าในพระคูหา และเจอพระคูหาที่ว่างเปล่า เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการแสวงหา คำถามแรกของบรรดาสตรีและบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็คือ พระเยซูเจ้าอยู่ที่ไหน องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไปไหน นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อของเรา ความเชื่อของเราก็คือเป็นการแสวงหาคำตอบจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และคิดว่าพี่น้องที่รักในช่วงเวลาในช่วงเวลานี้เราพยายาม แสวงหาคำตอบสำหรับสถานการณ์ที่เรากำลังเจอในปัจจุบัน เรากำลังเจอวิกฤตที่ทำให้เราสงสัย พระเป็นเจ้าไปอยู่ที่ไหน พระเป็นเจ้าทิ้งเราหรือเปล่า แต่ พระคูหาว่างเปล่าแปลว่า พระเยซูเจ้าไม่ได้อยู่ในความมืดแห่งความตาย แต่พระเยซูเจ้ามาเพื่อ นำเราสู่เส้นทางแห่งความรอดสู่เส้นทางแห่งชีวิตที่แท้จริง ชีวิตที่ อุดมสมบูรณ์ การแสวงหาซึ่งเป็นผลจาก พระคูหาที่ว่างเปล่า ทำให้บรรดาศิษย์ไปพบกับพระเยซูเจ้าที่ทรงกลับคืนพระชนมาชีพ และการพบกับพระเยซูเจ้า เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของบรรดาศิษย์ เปลี่ยนแปลง เราเห็นในบทอ่านที่หนึ่งของกิจการอัครสาวก บทเทศของเปโตรหลังวัน ที่พระจิตเจ้าเสด็จมาเหนือบรรดาอัครสาวก ตอนแรกด้วยประสบการณ์แห่งความตายของพระเยซูเจ้า บรรดาศิษย์กลัวกังวล หมดกำลังใจสิ้นหวัง แต่หลังที่มีประสบการณ์แห่งพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ บรรดาศิษย์กลายเป็นผู้กล้าหาญ ที่จะประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าที่จะประกาศชีวิตใหม่ในพระองค์ เปโตรไปประกาศความเชื่อในพระองค์และเปโตรไม่กลัว อาจจะตอนแรกรู้สึกสับสนรู้สึกงงเหมือนที่เราได้อ่านในพระวจนะวันนี้ ที่ซิโมนเปโตรกับศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักไป ในพระคูหา และเจอ ทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นพระเยซูเจ้า เขาไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจ แต่ถึงแม้ว่าไม่เข้าใจทั้งหมด เขามีความเชื่อในพระองค์ และความเชื่อทำให้เขามีความกล้าหาญ ในการใช้ชีวิตตามจิตอารมณ์ของพระเยซูเจ้าจิตอารมณ์ของข่าวดีแห่งความรอดของพระองค์ เครื่องหมายที่ ทำให้เราคริสตชน เป็นคริสตชนแห่งวันปัสกาไม่ใช่คริสตชนแห่งวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์แต่คริสตชนแห่งวันปัสกาก็คือ ชีวิตใหม่ในพระองค์ ด้วยที่เราพบกับองค์พระเยซูเจ้า เราจะมีชีวิตใหม่ ชีวิตไม่เหมือนเดิมแต่ชีวิตต้องเป็นชีวิตที่เปี่ยมด้วยความรักและพระเมตตา เพราะฉะนั้นหลักฐานที่เราสามารถให้สำหรับสังคมสำหรับโลกแห่งชีวิตใหม่ในพระคริสตเจ้า หลักฐานที่จะบอกทุกคนว่าพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแล้วอย่างแท้จริงก็คือ ชีวิตที่เป็นเครื่องหมายแห่งความรัก ของพระองค์สำหรับคนอื่น ช่วงนี้เราเห็น น้ำใจเห็นพระเมตตา เห็นความรักของพี่น้องหลายคนที่ ไม่เห็นแก่ตัวแต่ ออกจากตัวเองเพื่อแบ่งปันความรักกับคนที่กำลังพบวิกฤตกำลังเจอความยากลำบากให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อแท้คนที่รู้สึก โดดเดี่ยวตามลำพัง เราเห็นแบบอย่างของบรรดา หมอพยาบาล ผู้ที่ดูแลคนป่วยที่ ไม่เหน็ดเหนื่อยเสียสละเพื่อเขา แม้แต่บางคนเสียชีวิตเพราะเห็นแก่ความดีของสังคม เราเห็นบรรดาคริสตชนแม่ครัวชายหญิงฆราวาส ที่มีน้ำใจในการแบ่งปันพระพรของพระเยซูเจ้า ทางวิธีต่างๆนี่คือบุคคลแห่งวันปัสกา นี่คือคริสตชนที่บอก ด้วยชีวิตของตนว่าพระเยซูเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางพวกเรา พระเยซูเจ้ามีชีวิตอยู่ และเป็นความหวังของพวกเรา พี่น้องที่รัก ขอให้วันปัสกาเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี ขอให้เรามีความไว้วางใจว่าถึงแม้ว่าเราอยู่ท่ามกลาง วิกฤต พระเยซูเจ้า ผู้มีชัยชนะบาปและความตายจะนำเราสู่ประสบการณ์แห่งสันติสุขและความสุข ขอให้เราซื่อสัตย์ต่อชีวิตใหม่ในพระองค์และพยายามเป็นประจักษ์พยานถึงข่าวดีของพระองค์วันนี้และตลอดไป ขอพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมาชีพประทานพระพรและสันติสุขแก่พี่น้องทุกคน ปีนี้ก็เป็นสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ที่ แตกต่าง แล้วก็คิดว่าเราทุกคนจะคิดถึงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ปีนี้ ด้วยที่ เราต้องอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ที่บ้าน แต่อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ สวดภาวนามากขึ้น รำพึงในพระธรรมเรื่องของปัสกามากขึ้น แล้วก็เรา ต้องพยายามรักษาพระพรในเทศกาลนี้ พี่น้องส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถมาร่วมมิสซามารับศีลมหาสนิท แต่ด้วยความปรารถนาด้วยการอธิษฐานภาวนาและเป็นพิเศษในพิธีบูชาของพระคุณพี่น้องของเราพี่น้องคริสตชนในวัดลำปางทุกคนได้อยู่ในพระเทศบูชาของพระองค์ พ่ออยากขอบคุณเป็นพิเศษ คนที่ ได้ช่วยสนับสนุนกิจกรรมของวัดในช่วงนี้ เป็นพิเศษในการทำบุญ น้ำเสก พี่น้องในพระราชที่ทำใบลานสำหรับคริสตชนทุกคนจริงๆแล้วในช่วงเวลานี้ เเรายังไม่สามารถมามิสซาได้แต่ แต่พ่อ เราสองคนกับซิสเตอร์กับ brother เรากำลังเก็บ เสบียงปัสกาสำหรับพี่น้องก็คือใบลานของวันอาทิตย์ใบลาน น้ำเสกเทียม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปัสกา เราขอพระผู้เป็นเจ้าจะได้มีโอกาส ฉลองด้วยการที่วัดของเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือการอยู่ที่บ้านรักษาดูแลตัวเอง เพื่อช่วยดูแลคนอื่นด้วย เป็นพิเศษในช่วงเวลานี้เราคิดถึง พี่น้องที่กำลังรู้สึกเหงา รู้สึกป่วย บรรดาผู้อาวุโสในเขตวัดของเรา เราจะพยายามหาวิธีเพื่อจะได้นำพระพรขององค์พระเยซูเจ้าในเทศกาลนี้เท่าที่ทำได้ และในกรณีที่มีความจำเป็นที่ต้องการ พระพรก็บอกเราแล้วก็เราจะดูว่าเราจะสามารถทำอะไรได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเรา ร่วมใจในการภาวนา ขอพี่น้อง มีวันศุกร์ในวันปัสกาและขอองค์พระเยซูเจ้าประทานพระพรแก่เราทุกคนในช่วงเวลานี้ และเป็นกำลังใจสำหรับ เราทุกคน พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงก้มศีรษะวอนขอพระพรจากพระเจ้า เชิญคุณพ่อมาสวดพร ในโอกาสสมโภชปัสกา วันนี้ ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพทรงอำนวยพระพรและทรงเมตตาปกป้องท่านทั้งหลายให้พ้นจากการจู่โจมของบาปทั้งปวงเทอญ
อาเมน
พระเจ้าทรงฟื้นฟูให้ท่านทั้งหลายกลับมีชีวิตนิรันดรโดยให้พระบุตรทรงกลับคืนพระชนมาชีพขอพระองค์โปรดให้ท่านทั้งหลายได้รับรางวัลนิรันดรคือความไม่รู้ตายเถิด
อาเมน
เมื่อสัปดาห์พระทรมานสิ้นสุดลงแล้ว ท่านทั้งหลายเฉลิมฉลองงานสมโภชปัสกาด้วยความยินดี ขอพระองค์โปรดให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจชื่นบาน ที่ได้บรรลุถึงวันปัสกา ซึ่งจะนำมาแต่ความชื่นชมยินดีเป็นนิจนิรันดร์เทอญ
อาเมน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงชื่นชมยินดีและไปประกาศให้ทราบทั่วกันว่าพระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมาชีพแล้วอาเลลูยาอาเลลูยา
ขอขอบพระคุณพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา
Happy Easter สุขสันต์วันปัสกาแก่พี่น้องทุกคน